ขณะนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังคงอยู่ระหว่างการหารือกับฝ่ายกฎหมายนะคะว่าจะเดินทางไปให้ถ้อยคำที่ศาลรัฐธรรมนูญในกรณีการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีในวันพรุ่งนี้ด้วยตัวเองหรือไม่นะคะ ส่วนพรรคเพื่อไทยก็เตรียมคัดค้านศาลรัฐธรรมนูญโดยระบุค่ะว่าขัดหลักกฎหมายแทรกแซงฝ่ายบริหารแล้วก็ละเมิดจริยธรรมขั้นร้ายแรง นายสิงห์ทองบัวชุมสมาชิกพรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่าในวันที่ 6 พฤษภาคมนี้จะเดินทางไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อขอคัดค้านการดำเนินการพิจารณาวินิจฉัยคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ถูกนายไพบูลย์นิติตะวันสวสรรหาและกลุ่ม 40 สวยื่นคำร้องขอให้ศาลพิจารณาวินิจฉัยให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีพ้นสภาพความเป็นรัฐมนตรีและขอให้วุฒิสภาสามารถดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา 180 วรรคท้ายโดยอนุโลมเพื่อแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีได้เนื่องจากเป็นการกระทำผิดเข้าข่ายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และมาตรา 63 ฐานจงใจใช้อำนาจหน้าที่ที่มีโดยขัดรัฐธรรมนูญ แล้วก็ยังถือเป็นการวินิจฉัยที่ไม่มีกฎหมายมารองรับตามรัฐธรรมนูญมาตรา 216 วรรค 6 นับว่าเป็นการแทรกแซงอำนาจของฝ่ายบริหารและยังถือเป็นการฝ่าฝืนมาตรา 3 ประกอบมาตรา 197 ฐานละเมิดจริยธรรมขั้นร้ายแรงด้วย ส่วนในวันพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็จะเปิดห้องพิจารณาไต่สวนคำร้องในกรณีดังกล่าวซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้เรียกนายกรัฐมนตรีไปให้ถ้อยคำต่อศาลเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยซึ่งคาดการณ์กันว่าจะมีการวินิจฉัยเพื่อให้เกิดความชัดเจน ถึงสถานภาพของนายกรัฐมนตรีโดยเร็ว ส่วนนางสาวยิ่งลักษณ์จะเดินทางไปให้ถ้อยคำที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วยตัวเองหรือไม่นายพิชิตชื่นบานทีมทนายความเปิดเผยว่ายังคงอยู่ระหว่างการปรึกษาหารือกับฝ่ายกฎหมาย